อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาเล่นเกมตอบคำถามกันดีกว่านะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ช่อง YouTube เราเนี่ยยอด Subscribe นะครับมากกว่า หนึ่งพัน Subscribe แล้วโอ้ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่ให้การสนับสนุนช่องเป็นอย่างดีนะครับเป็นกำลังใจให้เราได้ทำช่องต่อไปเรื่อยๆนะครับ อ่าคราวนี้เรามาเล่นเกมกันนะครับคือผมอยากจะถามเพื่อนๆว่า เอ่อ เพื่อนๆชอบยีนยี่ห้ออะไรกัน ทำไมถึงชอบแล้วก็รักแล้วก็อยากสะสมกางเกงยีนนะครับลองเขียนคอมเมนต์มาใต้โพสต์นี้ดูนะครับกติกาการเล่นเกมเหมือนเดิมง่ายๆนะครับก็คือ subscribe ช่อง YouTube ของผมนะครับส่งหลักฐานมาใต้โพสต์นี้นะครับตอบคำถามทั้งสองข้อของผมอะลงไปหลังจากนั้นให้แชร์โพสต์นี้เป็นสาธารณะนะครับถ้าเกิดว่า คำตอบของเพื่อนๆคนใดคนหนึ่งเนี่ยถูกใจผมแล้วก็ทีมงานของ Eakko มากที่สุดนะครับรับไปเลยครับนี่ครับกระเป๋า Freitag นะครับรุ่น Jamie นะครับมูลค่า ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ใบนี้เป็นใบที่แพงที่สุดแล้วตั้งแต่เราก่อตั้งช่องมานะครับเนี่ยเป็นของรางวัลที่มีมูลค่ามากๆนะครับ แต่ถ้าเกิด มีอีกสักสองคอมเมนต์ที่ถูกใจนะครับก็ถือว่าเป็นรางวัลรองๆลงมาผมมีให้อีกสองรางวัลเป็นนี่ครับพวงกุญแจของ The Flathead นะครับซึ่งมูลค่าก็แพงอยู่นะครับพวงหนึ่งนี่ก็ สองพันแปดร้อย บาทนะครับสองพวงก็ สี่พัน โอ้ไม่ใช่ ห้าพันหกร้อย บาทนะครับรวมมูลค่ารอบนี้ผมแจกเกือบ หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับ โอเคก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะมาเล่นกันเยอะๆนะครับจะทำให้ผมได้รู้ว่าเออเพื่อนๆชอบยีนยี่ห้ออะไรและทำไมเพื่อนๆถึงชอบกางเกงยีนนะครับผมก็จะได้มีไอเดียไปทำคอนเทนต์ดีๆให้เพื่อนๆดูต่อกันนะครับโอเคเร็วๆนี้นะครับเราจะมีการรีวิวยีนตัวนี้ครับนี่ Flathead เอฟ สามหนึ่งศูนย์ นะครับซึ่งตัวนี้ผมใส่เองนะครับเฟดกระจุยกระจายแบบนี้นะครับตัวนี้ก็อยากรีวิวมากๆนะครับแล้วก็สำหรับสาวกชาวนักดาบนะครับก็ไม่ต้องห่วงนะครับเรามีนี่ครับ ยีนซามูไรธาตุไฟนะครับเออซึ่งก็เป็นของสะสมเก่าเก็บของผมเองนี่อย่างนี้เลยนะครับตามมาด้วยนี่ครับยีนซามูไรธาตุน้ำนะครับซึ่งอันนี้ก็แอบคุณภรรยาซื้อมานะครับอันนี้ <laughs> โอเคครับวันนี้ไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์กับภรรยาอีกทีไปแล้วครับบ๊ายบาย ผมลืมบอกไปนิดนึงนะครับว่าเกมนี้เราจะเล่นสามอาทิตย์ด้วยกันนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่แปดพฤศจิกายนจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนผมจะประกาศผลรางวัลให้ทราบวันที่สามสิบพฤศจิกายนนะครับเกมนี้เราเล่นในเพจ Facebook ของ Eakko เท่านั้นนะครับคอมเมนต์ใน YouTube ไม่เกี่ยวนะครับสงวนสิทธิ์ให้กับผู้ที่ทำถูกต้องตามกติกาทั้งหมดนะครับ โอเคครับวันนี้ก็จบแค่นี้นะครับไปจริงๆแล้วครับอย่าลืมติดตามคอนเทนต์ของผมนะครับ Subscribe เยอะๆนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
Eakko.